กดยังอ่ะ
มากดเลย
เออชอบกดไม่กด
ฮะ
พี่เข้าเนี่ย
นี่
ไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งเท่านั้นมา
เริ่มยังวะ เกิดตีนสะพาน
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ตี้กัน
กูเชิญติ้งไปแล้ว มึงไม่รับกูก็บอกอยู่มึงรับตี้ดิ
ผมว่าผมก็กดรับไปแล้วนะเว้ย
มึงกดรับตอนตายมันไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยแหลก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 เดี๋ยวกูตาย โอ้นั่นไงเหี้ยแหลก
แล้วโคตรเร็วเลย เอ๊ะ นี่โมซิ อะไรวะยิงมันไม่ตาย เอาหลุด
หลุดด้วย
โอ้โห ไอ้ จะกดแล้วบอกนะ
เดี๋ยวกูเอาเข้าใหม่ก่อนเดี๋ยวมัน error report
ไหนพี่บอกเฮดวันเทสวันแจกกล่องนะพี่
ฮะ
วันเทสวัน
ไม่รู้อ่ะกูยังไม่ได้เข้าไปดู <laughs> ไม่รู้มันแจกว่ะ
เห็นมีแจกอะไรสักอย่าง แต่ AR ใหม่โคตรสวยอ่ะ
มี skin ใหม่เหรอ
เป็นลายน้ำวิ่ง
ลายน้ำวิ่ง
นิวพี่ได้ skin AWP มาว่ะ
ไอ้เชี่ยนี่มาตอนไหนวะเนี่ย <laughs> มินมาตอนไหนวะ
นะอย่างนี้แหละนะ ไม่เคยสนใจกันเพื่อนพ้องน้องพี่นะ
อ่า เออ มันไม่รู้จักอ่ะ
อย่างนี้แหละ
<laughs> มาพร้อมยังไงนิว
เดี๋ยวนะ
อยากไปเล่นด้วยว่ะ
มาเล่นเด้
หนึ่ง
เราปล่อยให้ตายเซิร์ฟ
สองสามไป
เราตัวไม่มี skill มาแบบนี้
อืมสมสร้างตัวใหม่มาก็ได้อะ แม่งเพราะมันไม่มี skill ให้อยู่แล้วเวลาลงไปอะ ปิดฟงปิดเฟซก่อนนี้เหี้ย
ลองปั๊มเซิร์ฟปกตินะ skill เต็มนะเอ้าเข้าไม่ได้
เออว่ะ
แค่ anti ปั๊มเกือบเต็มแล้วอะ เข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยอันนี้ DX ปั๊มขึ้นแค่ครึ่งตัวเอง เป็นไรกูเนี่ยเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ
วิคุย ไอ้คุย เป็นไรวะเนี่ย
นิวจริงๆเราไม่ต้องเก็บยาก็ได้เว้ย battle อ่ะ มึงเก็บอาหารไว้เยอะๆอะ เลือดก็เพิ่มเมื่อคืนลองแล้ว
เฮ้ยอาหารก็เพิ่ม
เออ
เลยรออยู่เลือดเหลือตีนแม่งแต่มันเพิ่มน้อยเลย
กูเพิ่มจนเต็มอ่ะ <laughs> กูเพิ่มจนเต็มอ่ะกินอาหารไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเป็นไรเนี่ยมันเล่น
เซิร์ฟเวอร์อาร์ฟูเต็ม คนไทยเล่นเยอะขนาดนั้นนี่
<laughs>
เล่น PVP เนี่ยก็
โอ้
แล้ว เป็นนาที
เอาไง เอาไง PVP รอแล้วกันกู
ทำไงได้ สันลาพี่มีเท่าไหร่
เหลืออยู่750,000
700,000 2 ล้าน 1อะไรดี
แล้วกูไปกด Battle Royale ทำควย <laughs> จัดของลง
1.5 ล้าน ซื้อกล่องคาโมได้
เอา กูไปลงอะไรวะเวทโอ๊กเหรอวะ ชิบหายแล้ว
เนี่ยกล่อง2 ล้านแม่งเท่ว่ะ
ซื้อดิ
โอ้ เฮ้ย1.8 ล้านนี่หว่า เอาเรื่องเอาเรื่องมี skin อัพ skin AK skin PKM skin มูเซอร์ skin อะไร พอได้อยู่นะ ตักแกะ แต่โคมแม่งแพงจริงเนี่ย โคม แพงจริงอะไรจริง
โอ้สองตัว โอ้ยเหี้ยโอ้โหนึกว่าโคมไม่ตายสัตว์
มากไป
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว Battle Royale เล่นได้ยังวะ ยังไม่ได้โหลดนานอย่างเงี้ย นี่มึงลงอะไรอยู่อะ อะไรวะเสียงใครทำอะไรวะ
เช็ดโต๊ะ
เช็ดโต๊ะหรือพังโต๊ะวะเฮีย เสียงดังยังไง
อยากเข้ามาได้ ความสำคัญ มา โอหลีเช มีคนไปเล่นอัพต้นไม้เต็ม
มันก็เมื่อวานป่าโจเห็นป่าโจไปเล่นอยู่มั้ง เห็นป่าโจ stream อยู่
ยิงปัดโจมั่ง
Battle ก็ยัง เล่นไม่ได้ น่าเบื่อ ยูทำอะไรวะ
นั่งรอกันเนี่ยรอแม่งเล่นได้
กูเล่น PVP รอเนี่ย
เล่นเซิร์ฟไหนอะ
ล็อกกี้
VP
ไอ้เหี้ยโอ้ เหี้ยปิงอีกแล้ว หลบพ้นแล้วไอ้เหี้ยแต่ตายอยู่ดี ไม่เข้าใจ หลบพ้นแต่ก็ตายอยู่ดี ตายทีหนึ่งกด Battle Royale ทีหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ มันเป็นเพราะเหตุอะไร
พี่ลองเปลี่ยนเป็นน็อตแล้วกดได้ปะ
มึงได้แล้วเหรอ
ยังก็ให้พี่ลองผมลองดู
ก็ให้กูลองด้วย เออพอเป็นน็อตได้
ใช่เหรอ
เออ
คนดูผมเคยบอกมา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ดูอะไรกันไม่ดูไม่ดูปิดปิดปิดเดี๋ยว ดูแล้วเดี๋ยวเคลิ้ม
ดูอะไร
<laughs>
ไม่น่า
ฮะ
ดูอะไร
อะไร เอ๊ะ ไม่รู้อยู่ดีมันเด้งมาหน้าเฟซเด้งมา ก็เลยกดเข้าไปดูมันก็แบบว่าอ่ะนะ เนี่ยปิงหนักกว่าเซิร์ฟยุโรปอีก ไปแล้วเว้ย โอ้กูกว่าจะตาย ตายปะวะน่ะ เริ่มแล้วไอ้เหี้ย
นะจ๊ะนะจ๊ะ
40คนเริ่มเลยเหรอวะ
นะจ๊ะ
โอ้เริ่มทีปิง300สัตว์ โหโห หลุดอะ เล่นไม่ได้อะนิว หลุดเลย ไอ้เหี้ยเล่นเหมือนก็เหมือนเล่นไม่ได้วะ
ลองดิ
เล่นแล้วลมเสียบอกตรง หรือเป็นเพราะ stream ปิด stream แม่งเลยมาใส่แล้ว